สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ทางร้าน The Grand Sock นะคะ จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาชมสินค้าที่เรียกว่าถุงเท้างานกระสอบนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ถุงเท้างานเหมายกกระสอบนะคะ อันนี้เราจะให้ทุกท่านดูในส่วนของที่เป็นงานแฟชั่นสีสดคละแบบอย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราจะมีให้เลือกเป็นแบบประมาณว่ายกกระสอบแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตัวอย่างสินค้านะคะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ เนื้อผ้า แบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของสีสันสดใสลายน่ารักนะคะ นี่เลย1กระสอบบรรจุ 500-600 คู่นะคะ 600 คู่ก็คือบางทีอาจจะมีเศษบ้าง แต่ว่าหลังจากคัดแล้วลูกค้าจะได้ถุงเท้าที่มีคู่พร้อมขายเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500 คู่แน่นอนนะคะ อันนี้ในราคา 1 กระสอบก็คือ 1,900 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของถุงเท้านักเรียนขาวพื้นเทานะคะ ขาวพื้นเทาก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ 1 กระสอบก็อยู่ที่ประมาณ 480-550 คู่นะคะ ก็จะมีทั้งกันลื่นและก็มีลายการ์ตูน มีทั้งกันลื่นนะคะ ในส่วนของถุงเท้าที่คล้ามาก็จะมีทั้ง free size นะคะ แล้วก็มีลายการ์ตูน 7-9 4-6 อะไรเงี้ย มีหลากหลายไซส์เลยนะคะ มา เรียกได้ว่าใน1กระสอบเนี่ยลูกค้าจะได้งานแบบเกือบจะครบทุกไซส์เลย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าใน1กระสอบเนี่ยลูกค้าจะได้ไซส์อะไรบ้างนะคะ ก็คือต้อง เป็นงานเหมาลูกค้าก็ไปคัดแยกจับคู่กันเอาเองนะคะ แล้วก็มีในส่วนของถุงเท้านักเรียนที่เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 500-600 คู่นะคะจำนวนคู่จะมากจะน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์ที่คละมานะคะ ถ้าได้ไซส์ใหญ่เยอะลูกค้าก็จะได้คู่น้อยลงนะคะ อย่างเช่น free size 7-9 มาเยอะหน่อย ไซส์ก็จะ จำนวนคู่ก็จะได้น้อยลงนิดนึงนะคะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ 500-600 คู่เหมือนกันนะคะ ใน1กระสอบเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรจุมาแล้วก็เขียนข้าง แปะกระสอบว่าน้ำตาล 15 กิโลนะคะ น้ำตาล 15 กิโล แล้วก็แฟชั่นไร้คู่ 15 กิโลนะคะ แฟชั่นไร้คู่ 15 กิโลนะคะ อันนี้คือเน้นสีสดนะคะ แล้วก็อันนี้เน้นลายการ์ตูนนะคะ มันจะมาเป็นมัดๆแบบนี้ค่ะลูกค้า คือ ในแต่ละกระสอบเรา นะคะดูเนื้อผ้ากันชัดๆเลยนะคะ เนื้อผ้าหนานะคะ เพียงแค่ว่าลูกค้าต้องเอาไปนำไปจับคู่กันเอาเองนะคะ คือทางโรงงานเขาเน้นขายส่งแบบเหมาๆไปเลยนะคะ ให้ไปจับคู่หาคู่กันเอาเองนะคะ แต่ว่าอันนี้จะได้ในส่วนของความคุ้ม แล้วก็ได้ในส่วนของคุณภาพนี่เทียบเคียงเกรด A ได้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นงานไทยผลิตในไทยเนื้อผ้าก็จะ มีความหนาที่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ไปขายออกในราคาที่ไม่แพงอย่างบางคนเน้นขาย 10 บาท 15 บาทอย่างนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นสีสดลายน่ารักนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างที่เราแพ็คเป็นโหลๆแล้วนะคะ สีสันสวยงามนะคะ อันนี้คือเราแพ็คเป็นโหล แพ็คเป็นโหลให้ลูกค้าดูแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่มีเวลาที่จะไปจับคู่เอง เราก็มีแบบขายส่งยกโหลด้วยนะคะ ยกโหลก็คือโหลละ 60 บาท ตกคู่ละ 5 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีเวลาเอาไปจับคู่เองเนี่ยจะมีต้นทุนอยู่ประมาณ 3 บาทนิดๆเองนะคะ คือถ้าเอาไปขาย 10 บาทนี่ยังไงก็คือถือว่าคุ้มมากเลยนะคะเนี่ยให้ดูลายกันใกล้ๆเลยนะคะ สีสันก็คือสดใสน่ารักสีโทนเข้มก็มีเรียกได้ว่าใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือ มีลายการ์ตูนทุกคู่นะคะ อาจจะเป็นลายการ์ตูนที่ดูแบบเป็นผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างนะคะ ใส่ด้วยกันได้ทั้งหมดนะคะ โอเค ในส่วนนี้เราขอนำเสนอประมาณเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาชมสินค้าจริงได้ที่ร้าน The Grand Sock นะคะ เปิดทำการทุกวัน 10 โมงถึง 4 ทุ่มทุกวันนะคะ ที่รามคำแหง 2 ซอย 8 เขตประเวศนะคะ พิกัดก็ง่ายๆเลยพิมพ์ปลายทางใน Google Map นะคะว่ารามคำแหง 2 ซอย 8 นะคะลูกค้าก็ มาถึงจุดหมายได้เลยนะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะที่เบอร์ 086 599 0832 นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ